ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถ SUV ขนาดใหญ่สุดหรูและทรงพลังที่สุดในตลาด Lincoln Navigator ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดหากคุณกำลังมองหายานยนต์ที่มอบทั้งความสะดวกสบายระดับ First Class การออกแบบที่โดดเด่นและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Navigator คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอนในรีวิวนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับการออกแบบภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาของรถคันนี้อย่างละเอียด เริ่มจากภายนอกก่อน Lincoln Navigator ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมเล็กน้อยแต่สำคัญ ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูมีความหรูหรายิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่มีลวดลายตาข่ายละเอียด พร้อมสัญลักษณ์โลโก้ลิงคอล์นแบบเรืองแสงที่ดูทันสมัยและโดดเด่นในยามค่ำคืน ไฟหน้าเลดที่ออกแบบใหม่ให้มีขนาดเรียวและดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ทำให้ด้านหน้าของรถดูหรูหราและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านข้างมีเส้นสายตัวถังที่ดูพลิ้วไหวแม้ยามจอดนิ่ง และล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วในรุ่นสูงสุดช่วยเสริมความแข็งแกร่งและสง่างาม ด้านท้ายรถยังคงความสะอาดตาและหรูหราด้วยไฟท้ายแบบเลดที่พาดยาวเต็มความกว้างพร้อมกันชนใหม่ที่ตกแต่งด้วยโครเมียมอย่างลงตัว โดยรวมแล้ว Navigator ปี สองพันยี่สิบห้า ผสานความหรูหราเข้ากับความมั่นใจอย่างมีสไตล์ เหมาะทั้งสำหรับขับในเมืองและเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารคือจุดเด่นที่ทำให้ Navigator แตกต่างจากคู่แข่งอย่างแท้จริง ห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้เป็นเหมือน โอเอซิสส่วนตัว วัสดุภายในล้วนคัดสรรอย่างพิถีพิถัน เช่นไม้แท้อลูมิเนียมขัดเงาและหนังเกรดพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบเพื่อความสบายสูงสุด มีฟังก์ชันอุ่นเย็นและนวดสำหรับทั้งแถวหน้าและแถวที่ สอง โดยเฉพาะเบาะ Perfect Position ที่ปรับได้ถึง สามสิบ ทิศทางช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถหาตำแหน่งนั่งที่เหมาะสมที่สุดได้ง่ายๆ Navigator ใหม่ยังมาพร้อมระบบ Infotainment ที่อัปเกรดแล้ว โดยใช้ระบบ Sync ห้า พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสามจุดสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Amazon Alexa ในตัวและการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ หน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่ขนาด สิบสอง นิ้วสามารถปรับแต่งข้อมูลที่แสดงได้ตามต้องการ อีกทั้งยังมีระบบเสียง Revel Ultima สาม ดี ที่มาพร้อมลำโพงถึง ยี่สิบแปด ตัวให้เสียงคมชัดระดับห้องคอนเสิร์ต ผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่ถูกลืมเพราะมีหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สอง จอ และหูฟังไร้สายสำหรับความบันเทิงส่วนตัว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Lincoln Navigator สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อยสิบ ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลแม้ในสภาพการขับขี่ที่ท้าทาย แม้จะเป็น SUV ขนาดใหญ่แต่การเร่งและการควบคุมก็ทำได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะรุ่นที่ติดตั้งระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐาน และยังมีตัวเลือกขับเคลื่อนสี่ล้อสำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงในสภาพถนนลื่น หรือเส้นทางออฟโรดความสามารถในการลากจูงยังคงโดดเด่นอยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่มีรถพ่วงหรือเรือ ด้านความประหยัดน้ำมันมีการปรับปรุงเล็กน้อย โดย อี พี เอ ประเมินไว้ที่ประมาณ สิบเจ็ด เอ็ม พี จี ในเมืองและ ยี่สิบสาม เอ็ม พี จี บนทางหลวงในรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง แม้จะไม่ใช่รถที่ประหยัดที่สุดในตลาด แต่ระดับความหรูหราและสมรรถนะที่ได้รับถือว่าคุ้มค่า ในส่วนของราคา Lincoln Navigator สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์อเมริกา และอาจสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์หรือมากกว่าสำหรับรุ่น Black Label L ที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครันราคานี้รวมถึงบริการระดับพรีเมียม เช่นบริการรับส่งรถเข้าศูนย์และการเข้าถึงแอป Lincoln Way ที่ให้บริการผู้ช่วยส่วนตัวตลอดเวลา โดยสรุป Lincoln Navigator สองพันยี่สิบห้า เป็น SUV ขนาดใหญ่ระดับพรีเมียมที่รวมความแรง ความสบายและเทคโนโลยีล้ำยุคไว้ในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือท่องเที่ยวระยะไกล รถคันนี้มอบประสบการณ์ที่หรูหราและมั่นใจในทุกการเดินทาง ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ค่ะ